โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-net อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดต โปรโมชั่นที่น่าสนใจของ Truemove H แบบเติมเงิน ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็ว 15 เมก และมีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาทีแถมให้นะครับ มาดูรายละเอียดของโปรโมชั่นตัวนี้กันครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็ว 15 เมก ที่ปริมาณการใช้งานเดือนละ 30 จิก หลังจากนั้นปรับความเร็วเป็น 384 kbps ตัวนี้จะมีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมงให้ใช้งานนะครับ อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ตัวนี้แถม Wi-Fi ฟรีไม่อั้นให้ด้วยนะครับ และต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ราคาจะอยู่ที่ 200 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 1523 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรโมชั่นตัวนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน เครือข่าย Truemove H ระบบเติมเงินนะครับ แต่จากการทดลองแล้วนะครับ ซิมเก่าของ Truemove H บางซิมก็สามารถสมัครโปรโมชั่นนี้ได้นะครับสำหรับซิมเก่าให้ทดลองกดรหัสสมัครดูก่อน ถ้ากดรหัสแล้วได้รับข้อความตอบกลับมา ข้อความว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการอีกครั้ง ถ้าได้รับข้อความแบบนี้ค่อยเติมเงิน แล้วกดรหัสสมัครใหม่นะครับสำหรับซิมเก่า ถ้ามีความเคลื่อนไหวอื่นๆ หรือโปรโมชั่นที่น่าสนใจ จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบนะครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ